สี่เหรียญเก่าหายากน่าเก็บสะสม กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวสารจากทางช่องเรา ติดต่อซื้อขายเหรียญและของมีค่าได้ที่ Facebook เมตตามหามงคล สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนักสะสมทุกคนนะครับ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเมตตามหามงคลสำหรับในคลิปคลิปนี้นะครับ ผมจะมาให้ความรู้นะครับสี่เหรียญเก่าหายากน่าเก็บสะสมนะครับ ใครเก็บก่อนรวยก่อนนะครับ ก็คือคลิปนี้เนี่ยมาเน้นนะครับให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องเหรียญนะครับ เพราะว่าบางเหรียญเนี่ยเป็นเหรียญเก่านะครับ ในอนาคตเนี่ยก็มีสิทธิ์มีราคาขึ้นไปได้อีกนะครับ ก็ทั้งสี่เหรียญนี้มีข้อมูลอย่างไร เดี๋ยวเรามาให้ความรู้กันนะครับ โดยเริ่มจากเหรียญที่หนึ่งนะครับ เหรียญนี้นะครับอ่าบางคนอาจจะไม่เคยเห็นพี่เหรียญอะไรนะครับ แต่บางคนอาจจะเคยเห็นแล้วนะ ก็คือเหรียญนี้นะครับ เป็นเหรียญดีบุกในสมัยรัชกาลที่สี่นะครับ ซึ่งเหรียญเหรียญนี้เนี่ยในปัจจุบันถือว่าพบเจอได้ตามแค่พวกบ้านเก่าๆ หรือว่าใครที่เป็นนักสะสมเนี่ยก็จะมีนะครับ ก็คือถือว่าเริ่มจะหายากแล้วนะครับ ปัจจุบัน เหรียญนี้นะครับก็คือ เป็นเหรียญเล็กนะ เหรียญนี้เป็นเหรียญขนาดเล็กนะครับ ก็เหรียญเหรียญนี้เนี่ยถือว่าเป็นเหรียญที่ปัจจุบันเนี่ยพบเจอได้ไม่ค่อยบ่อยสักเท่าไหร่นะครับ เพราะว่า เริ่มหายากขึ้นเรื่อยๆแล้วนะครับ อันนี้เนี่ยจะเป็นรู้สึกถ้าผมจำไม่ผิดจะเป็นหนึ่งส่วนสิบหกนะ ก็เป็นเหรียญขนาดเล็กนะครับ เหรียญดีบุกสมัยรัชกาลที่สี่นะครับ ก็ราคาเนี่ยอนาคตมีโอกาสขึ้นได้นะครับ เพราะว่า ถือว่าเป็นเหรียญเก่าแล้วก็นักสะสมในสมัยนี้เนี่ยก็เริ่มหาได้ยากขึ้น นะครับสำหรับเหรียญเหรียญนี้นะครับ ราคาในปัจจุบันเนี่ยก็อยู่ในช่วงหลักร้อยแล้วนะครับ ถ้าสวยๆเนี่ยก็ขึ้นไปถึงหลักพันแล้วนะครับ ก็ทางนี้ทางนั้นเนี่ยใครมีเหรียญนี้ผมแนะนำว่าให้เก็บไว้ก่อนนะครับ เพราะว่าอนาคตก็มีโอกาสที่จะมีราคาขึ้นอีกนะครับ เหรียญที่สองนะครับ ก็เหรียญนี้นะครับเป็นเหรียญดีบุกสมัยรัชกาลที่สี่เหมือนกัน แต่เป็นเหรียญใหญ่นะครับ อ่า เดี๋ยวผมเทียบให้เห็นเลยเห็นไหม อ่า อันนี้เหรียญเล็ก อันนี้เหรียญใหญ่นะครับ อ่ะ วางซ้อนกันให้ดู เห็นไหมครับ ก็คือใหญ่กว่ากันก็เยอะอยู่นะครับ อ่า คือด้านหน้าด้านหลังเนี่ยจะเหมือนกับเหรียญเล็กนะ อ่ะ ผมเทียบให้ดูชัดๆเลยเห็นไหมครับ ด้านหน้าก็เหมือนกันเห็นไหม ตาสัญลักษณ์เหมือนกันเป๊ะเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูด้านหลังบ้างเนาะ ด้านหลังก็เหมือนกันนะครับ แต่จะต่างกันก็คือตรงนี้ฮะ ถ้าเหรียญใหญ่เนี่ยจะเป็นหนึ่งส่วนแปดเห็นไหมเหรียญเล็กเนี่ยก็คือรู้สึกจะเป็นสิบหกนะครับ ก็คืออันนี้จะไม่ค่อยชัดนะ ขออภัยด้วยนะครับ ส่วนลวดลายที่เหลือก็จะคล้ายๆกันนะครับสองเหรียญนี้ถือว่าเป็นเหรียญที่น่าเก็บสะสมมากๆนะครับ เพราะว่าในปัจจุบันเนี่ยเริ่มพบเจอได้ยากขึ้นแล้วนะครับ ก็สองเหรียญนี้เนี่ยเป็นเหรียญรุ่นเก่านะครับ คือขนาดเพจผมเนี่ยเปิดมาสักพักหนึ่งแล้วยังไม่ค่อยเจอเลยนะสองเหรียญนี้ถือว่ายุคนี้เริ่มหายากแล้วนะครับ ถ้าสำหรับนักสะสม ถ้าสำหรับนักสะสมหรือคนที่ซื้อขายเป็นอาชีพเนี่ยอาจจะยังไม่ได้ถือว่าหายากเกินไปนะครับ แต่ถ้าคุณเป็นคนธรรมดาธรรมดานะครับ ไม่ใช่นักสะสม ไม่ใช่พ่อค้าซื้อขาย อาจจะเห็นว่าเหรียญนี้หายากแล้วนะครับ ก็ใครมีผมแนะนำว่าให้เก็บไว้ก่อนนะครับ เพราะผมมองว่าอนาคตเนี่ยก็มีสิทธิ์ราคาขึ้นได้นะครับ เพราะว่าเป็น เหรียญกษาปณ์รุ่นเก่าหรือเป็น วัตถุโบราณอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือน่าเก็บสะสมนะครับ เป็นสิ่งที่น่าเก็บสะสมมากๆเลยนะครับ โอเค เหรียญที่สามนะครับ เป็นเหรียญที่หลายคนอาจจะเคยพบเจอแล้วนะครับ เป็นเหรียญจปรกรุงสยามรัชกาลที่ห้านะครับ ก็นี่เป็นเหรียญพระเศียรกลับนะเพื่อนๆอ่ะ โสรสอันเฟื้องนะครับ เหรียญนี้เป็นเหรียญโสรสนะ เป็นเหรียญเล็กนะครับ โสรสจะเป็นเหรียญเล็กๆจิ๋วๆนะครับ ต่อมานะครับ เหรียญที่สี่ก็เหมือนกันนะครับอ่าเป็นเหรียญจปรกรุงสยามรัชกาลที่ห้านะครับ เป็นเหรียญบล็อกพระเศียรกลับเหมือนกันนะครับอ่า แต่อันนี้เป็นเหรียญอัดนะ ก็จะต่างกันเห็นไหมขนาดก็ต่างกัน นะครับ ก็คือสองเหรียญนี้เนี่ยจะพบเจอได้ง่ายกว่าสองเหรียญที่แล้วนะครับอ่า ให้ดูนะครับ คือสองเหรียญนี้เนี่ยยังพอพบเจอได้บ้างนะครับสำหรับคนทั่วไปเนาะ แต่สองเหรียญแรกเนี่ยโอ้โหใช้คำว่าหายากเลยนะครับสำหรับคนธรรมดาเนาะก็สี่เหรียญนี้ถ้าใครมีผมแนะนำให้เก็บไว้ก่อนนะเพราะว่าราคาถือว่ายังไม่แรงนะครับราคาตอนนี้ยังไม่ค่อยแพงอยู่ในช่วงของหลักร้อยแค่นั้นเองนะครับแต่ถ้าสวยมากๆเนี่ยก็อาจจะไปถึงหลักพันได้นะครับแต่เหรียญพวกนี้สภาพสวยมากๆก็ถือว่าหายากนะฉะนั้นเนี่ยก็ใครที่มีผมแนะนำว่าเก็บไว้ก่อนนะครับเพราะว่าราคายังไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ นะครับก็แต่ถ้าท่านใดสนใจเนี่ยก็ทางร้านเมตตามหามงคลมีแบ่งปันนะครับทั้งสี่เหรียญเลยเพราะว่าร้านเราเนี่ยเก็บไว้ตั้งแต่สมัยที่ยังไม่แพงนะครับสมัยที่ยังไม่แพงเนี่ยร้านเราซื้อเก็บไว้นะครับก็หากท่านใดสนใจติดต่อได้ทาง Facebook Fanpage นะครับเมตตามหามงคล ร้านเรายินดี ขอไปนะครับ ร้านเรายินดีแบ่งปันในราคากันเองนะครับ ถือว่าไม่ค่อยแพงนะ ก็ใครอยากได้เนี่ยติดต่อมาทาง Facebook Fanpage นะครับ เมตตามหามงคลได้เลยนะครับ โอเคเนาะสำหรับสี่เหรียญที่น่าเก็บสะสมนะครับ ก็เป็นเหรียญยุคเก่าน่าสนใจนะครับ ต่อมาเดี๋ยวมาพูดคุยกันนะครับ อ่าถึง เหรียญเหรียญนี้กันดีกว่านะครับ เรื่องเหรียญสองบาทปีต้นไม้นะ เชื่อว่าหลายคนก็คงรู้กันอยู่แล้วนะครับสองบาทปีต้นไม้นะครับ ผมบอกเลยนะว่าถ้าเป็นเหรียญสองบาทปีต้นไม้เนี่ยไม่แพงนะ ที่แพงคือสิบบาทนะครับสิบบาทเนี่ยราคาตั้งแต่แปดร้อยถึงหลักพันนะครับสำหรับเหรียญสิบบาทปีต้นไม้นะครับ แต่เหรียญสองบาทถือว่ายังไม่แพงนะครับ คือสองบาทเนี่ยหลายคนมีก็ไม่แปลกนะครับ เพราะว่าไม่ใช่เหรียญหายากเห็นไหมสองบาทกับสิบบาทต่างกันเยอะอยู่นะครับสองบาทเป็นเหรียญจิ๋วสิบบาทเป็นเหรียญใหญ่นะเห็นไหมเห็นไหมขนาดต่างกันครึ่งต่อครึ่งเลยเห็นไหมถ้าไว้อย่างนี้ก็เป็นทรง คล้ายๆทรงพระจันทร์เลยเห็นไหมครับแต่ลวดลายเหมือนกันผมไม่เถียงนะถ้าคุณดูแค่ลวดลายเหมือนกันนะครับเห็นไหม ด้านหน้าก็เหมือนนะครับขอบเฟืองก็เหมือนแถมสองบาทรู้สึกว่าจะหนากว่านิดนึงมั้งใช่ปะ สองบาทรู้สึกจะหนากว่านิดนึงนะครับส่วน ด้านหลัง ด้านหลังก็เหมือนนะแต่ต่างกันแค่ขนาดแล้วก็เลขเห็นไหมครับฉะนั้นเนี่ยผมบอกแล้วนะว่าสองบาทเนี่ยถ้าไม่ใช่พวกขัดเงาก็ไม่แพงนะครับสองบาทแบบนี้ ไม่แพงแต่แบบนี้แพงนะครับโอเคก็คลิปนี้มาพูดคุยให้ข้อมูลความรู้เหรียญประมาณนี้นะครับขอบคุณสำหรับทุกการติดตามและการรับชมอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับสวัสดีครับ